สวัสดีละกะทักทายพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบล ดั้มซิ่งทางด้านยูทูบครับ กระผมจ่าเอกหนุ่มภูธรคนเว้าคนจาครับพี่น้อง ขออนุญาตรายงานตัวกับพี่กับน้องนะครับ มื้อนี้มีโอกาสเดินทางมาทางนี้นะครับ หนองช้างใหญ่ กระผมจ่าเอกหนุ่มภูธรแวะมาเล่นนำป๋าชาลีครับ เพิ่นยังขับรถอยู่ ก็ยังอยู่ข้างบนนะครับ เพิ่นขับรถไป เดี๋ยวผมสิได้ของไปฝากเนาะ มื้อนี้ได้ของมาฝาก ป๋าน่าจะหยุดแล้วมั้ง บ่เห็นมอเตอร์ไซค์ประจำตัวอยู่ไสบุ <laughs> อ๋อ ได้ครับ มาให้กำลังใจครับ แวะพี่น้อง มื้อนี้มาแวะนะครับ เอา ป๋าเพิ่นย่างกลับไปกลับมา เพิ่นเฮ็ดทางบ่ นี่ละเพิ่นขับรถคันนี้ครับพี่น้อง เอาได้ครับ เดินทางเข้ามาหาป๋า มาเยี่ยมหน่อยวันนี้ หลังจากที่วันนั้นผมได้มีโอกาสได้ถ่ายคลิป แล้วก็มีหลายๆ คนมาคอมเมนต์บอกอยากให้มาติดตามชีวิตป๋าอีก วันนี้ก็ได้ของมาให้เนาะ <laughs> มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ป๋าสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ย มันเป็นไง สบายดีวันนี้ ยังสบายดีเหมือนเดิม เฮ้ย เรามอไซค์จอดไหนวันนี้ อ้าว แล้วจะกลับยังไง ฮะ เดี๋ยวขี่มาให้ อ๋อ วันนี้ เอ้า รบกวนถือหน่อย
เลิกงานพอดี
เลิกงานพอดีครับ ก็ โอ้ พอดี เอานมมาให้ครับ เอานมมาฝาก มีนมครับ มีนม
จ่าเอกอุบล ดั้มซิ่งครับ
นี่เอามาฝากป๋า
ของเล็กๆ น้อยๆ ครับ มาให้ป๋าครับ
เล็กๆ น้อยๆ เอามาฝาก
เป็นกำลังใจครับ
ให้กำลังใจกัน ทำงานทุกวัน
จะเลิกงาน
เลิกงานพอดี เลิกงานพอดี เห็นพอดีเอาคลิปไปลงแล้วก็หลายๆ คนบอกอยากให้มาติดตามชีวิตป๋าหน่อย ทำงานอะไรก็เลย ทีมงานเราก็เอาของมาฝากเล็กๆ น้อยๆ เดี๋ยววันหน้าเข้ามาใหม่ เดี๋ยวพาทีมงานมาเยอะๆ เลย เดี๋ยวพาทีมงานมาหา แล้วเถ้าแก่รถอยู่ไหนครับ อยู่ในเต็นท์นี่บ่
ฟังเสียงครับ
อยู่ใช่ไหม เถ้าแก่ไม่อยู่ เถ้าแก่ก็ไม่อยู่ อ๋อ เดี๋ยวไว้ที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาให้มาดิ อ๋อ นี่บ่ เดี๋ยวก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาให้ ตาม
นี่ครับ
ครับ
นี่ก็ยังอยู่กับป๋าครับ ตอนนี้เราก็แวะมาเล่นด้วยนะครับมาให้กำลังใจป๋าเหมือนเดิม ตอนเย็นเลิกงาน ตอนนี้ 17 นาฬิกากับ อีก2 นาทีนะครับ เลิกงานพอดีป๋าก็ยังอยู่นี่นะครับ ก็ เดี๋ยวรอมอเตอร์ไซค์ <laughs> ทีมงานไปเอามอเตอร์ไซค์มาให้อยู่นู่นนะครับมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ตรงโน้นนะครับ มอเตอร์ไซค์จอดอยู่ตรงนู้นนะครับก็เราก็อยู่ยืนอยู่กับป๋านี่ ก็แต่ละคนมีแต่ให้กำลังใจเขาฝากมาให้กำลังใจป๋า ทั้งทั่วประเทศ คนดูป๋าประมาณ40,000คนนะมั้งก็บอกฝากให้กำลังใจป๋าหน่อย มีอะไรก็เอามาฝากแล้วทีมงานเข้ามาเดี๋ยวค่อยมาฝากอีก <laughs> เดี๋ยวนี้สู้ชีวิตนี่เป็นตัวอย่าง
แสดงของหมอลำซิ่งครับ
เป็นตัวอย่างที่ หลายๆคนต้องเอาเป็นแบบอย่างป๋าเป็นคนสู้ชีวิตเนาะ
สถานการณ์ป๋าชาลีครับ
<laughs> เราก็เลยแวะมาเยี่ยมมาเล่นด้วยครับจะพยายามเข้ามาหาบ่อยๆ ก็คงอยู่ตรงนี้อีกนานเนาะ นานเดี๋ยว <laughs> นะครับนี่ ก็รอป๋าลงจากรถ แต่ป๋าก็คงลงรถ
ถือว่าเป็นคนสู้ชีวิตอยู่ผู้หนึ่งครับ
เอาเป็นตัวอย่างนะครับ
โตเต้นะ
พี่น้อง
เรื่องป๋ามี
ทุกคนนะครับ ทุกคนแล้วก็ผู้ที่ท้อแท้ในชีวิตนะฮะคนที่ท้อแท้ในชีวิตคนที่ติดโควิดแล้วก็อย่างนั้นอย่างนี้ดูป๋าเป็นตัวอย่างนะครับ สู้ชีวิตสู้อย่างเดียว <laughs> รอมอเตอร์ไซค์อยู่ครับตอนนี้ ป๋าไปทั่วประเทศเลยดิ
ไปทั่วครับ
ไปหมดเลย โอ้เห็นเขาบอกว่าแต่ก่อนเคยไปขับบอลโว่อยู่ศรีสะเกษป่ะเห็นป่ะ
เจพา
ฮะ
ไปขับเจพา
เดี๋ยวถึงเจผ้า
ครับ
ครับ
เกียรติ
อยู่ศรีสะเกษ เราพูดอะไรวะเคยมาเขาบอกว่าเคยไปร่วมงานกับป๋าอยู่อุดรเห็นป่ะป๋าไปหาอุดรเห็นป่ะ
ป๋า สองลาครับ
วะ
ไปว่างทองอยู่ดอน
เออนี่แหละเขาบอกว่าเคยร่วมงานกับป๋าอยู่บ้างทออยู่อุดร
ครับ
เออ
ไกลนี่ครับ
ลองไปพิกายเนี่ยวะครับ
ว่างทองอุดร ไปหนองคาย
ไปหนองคายอีก
อุดรหนองคาย
แล้วก็ผู้ใดเนาะอยู่โคราชอยู่บ้านเนี่ยบอกว่าซื้อป๋าบ่ได้ซื้อชาลีซื้อหยังวะ
ซื้อเลน
เออครับ <laughs> ก็
จ่ายซื้อ
ว่า <laughs> เห็นเขาว่า โอ้อยู่ทั้งบ้านเขาเอิ้นว่าป๋านี่ยอดนักสู้อย่างเงี้ยเออ
อันนี้ แค่
ครับ ครับแมนครับ อยู่บ้าน ครับบุ๋มยาวนี่นานแล้วบ่ป๋า
ครับ ได้มาขับ2 เดือนนี่แหละ
มาขับ2 เดือน
ครับผมครับ คนครับผมตัน
แต่ว่าครับบุ๋มสัน <laughs> วางทงวางทอสบายเนาะป๋าเนาะได้เวิร์ดคุยยัง ได้เวิร์ด ก็เห็นมีหลายๆคนมาคอมเมนต์อยู่โอ้ยไปดูแลป๋าในเด้อเปอร์เซ็นต์
ครับมา
เห็นว่า
แปดปีแต่ตัว8 ปีนะครับ
อยู่ไหนเนาะมันว่าป๋าออก ที่ออกจากกันก็ย้อนว่ามันไกลว่ะอยู่ดอนบ่
ครับก็ รถง่ายเขากรุงเทพมาเดียวกันเลยก็ได้ไปทั้งเขาอีก
โอ้เขาใหญ่ของกรุงเทพ
ครับ
โอ้มันก็ไกลเนาะ
ง่ายเขาว่าปีใหม่ก็เลยบ่ไปเลย
ฝากด้วย ใจคนน้ำ
<laughs> มันก็ไกลแน่แล้วเนาะครับกรุงเทพมันยาก
เกิดใจ
มันก็คือบ้านเฮาแต่ขี่มอไซค์มันก็
อยู่เป็นกำลังใจให้แกครับ
ไปยากเนาะไปยากมายาก
ครับ
ครับ
ยุคชีวิตครับสำหรับผู้จอด
<laughs> เอาพวกผมมากะว่าให้กำลังใจป๋านั่นล่ะแวะมาเล่นน้ำ มาขอบคุณเจ้าของรถนะเด็ดดูแลป๋าดีนะครับ <laughs> อยู่นี่ หมู่เฮาก็สิพยายามแวะมาเล่นน้ำมีหยังมาก็สิมาฝากมาต้อนมาเล่นน้ำอยู่นี่ล่ะ น้องนุ่งเพิ่นก็อยู่น้ำมันนี่ล่ะแถวๆหนองสร้างนี่ล่ะ เอาผมแต่ผมอยู่ไกลเด้อยู่ต่างอำเภออยู่อำเภอเดช ไกลอยู่ จังหวัดอุบลนี่ล่ะ กับข้าวกับน้ำนี่เพิ่นมีให้บ่ปะ
นี่ข่าวกล้อง
โอ้ข้าวกล่อง เอ้ยข้าวกล่องก็ ใครเนี่ยแต่อยู่ไกลร้านข้าวกล่องให้เพิ่นเอาไปส่งบ่
ต้องไปกินเลย
<laughs> วันนี้
สุดยอดครับ ผมฟังไว้นะ
เอาขับจังซี่เนี่ย
ได้เป็นติดแบบโอ้ตายอะไรครับ
จะระวงจะระบีเลยวะเฮ็ดจังได อัดเอง
โอ้
อัดเอง โอ้ย
ดี
ความรับผิดชอบเยอะเลย
อัดทุกทีนี่ทุกมือกันเพิ่งแต่2-3 มือค่อยอัด
โอ้ข้างบนน่ะ2-3 มือก่อนข้างบนขึ้นไปอัดน้ำเลยอัดอยู่
หมอบลุก
หมอบแขนลง หมอบแขนลงแล้วก็อัดเอง บ่ใส่พื้นเลย โอ้ย ครับสู้คัก สู้คักเนาะป่าปุ้งกี้อัดทุกมื้อยามมื้อเช้าบ่ครับ
สุดยอดเลยครับ
ยามมื้อเช้าครับ
ครับนี่คือบ้านนะครับ
ยามมื้อเช้า ยามมื้อเช้าเพิ่นอัดทุกมื้อนะครับ ปุงกี้รถนะครับพี่น้องนี่คือปุงกี้นี่คือปุงกี้รถที่ป๋าอัดจระบีทุกวันตอนเช้านะครับ
หมุนยาวครับ
แล้วก็จะมีข้างบนนะ ข้างบนให้อัดนะครับ ป๋าแกก็อัดด้วยข้างบน 2-3 วันอัดทีหนึ่ง เพราะว่ามันอยู่สูงแต่ต้องหมอบแขนมาลงนะครับแล้วป๋าก็จะอัด นี่คือความรับผิดชอบที่ป๋ามีนะครับ ไม่หวั่นเลยทำได้ทุกอย่าง <laughs> ทำได้ทุกอย่างเหมือนคนปกติเลยโอ้ยครับให้กำลังใจสุดยอดมากมีแต่คนปรบมือให้
เย้ ยี่เอารถมาไหม
<laughs> ป๋ากำลังเรียกทีมงานอยู่ ไปเอามอเตอร์ไซค์มาให้ครับ
เบิ่งแล้วเบิ่งเพชรกุ้งชีวิตครับ
พี่เดี๋ยวรถมาไป
สำหรับวัยรุ่นมีไผสิท้อแท้มี32การครบ
อันนี้ทีมงานนะครับ ทีมงานรถแมคโครด้วยกันหนุนไปเอารถมอไซค์มาให้อยู่ <laughs> โอ้ครับป๋าสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีแวะมาหาป๋าเพิ่น
ไม่
เอา
เออเนาะ
อะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เอานมเอาหยังมาให้เพิ่น
แม่นะครับ
ครับเอามาฝากก็มาตอน ครับ อันนี้มาใหม่อีกบ่ขั้นหนึ่งบ่
นั่นครับมาอีกขั้นหนึ่งครับ
โอ้ เอาเดี๋ยวจังสีมารีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับตัวนี้ก็จะเป็น AK 200 Super XM ครับ Super XM แล้วก็กาโต้แล้วก็ ซูมิโตโมแล้วก็ Mark 10โอ้หลายนะครับเดี๋ยวรอก่อนนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้ก็คือ ไปเอามอไซค์อยู่ <laughs> มีแต่กำลังใจมอบให้ <laughs> ทั่วประเทศ <laughs> ทั่วประเทศเขาบอกว่าป๋าเป็นตัวอย่างทั่วประเทศเลย มีแต่คนชื่นชมป๋า ให้สู้จังซี่ตลอดไปครับ
เดี๋ยวมีเบคอน
ก็จะติดตามไป เรื่อยๆใหญ่ไปอยู่หมองใดก็ติดตามเดี๋ยวจะขอเบอร์โทรป๋าไปนำมีป๋ามีเบอร์โทรปะ
แต่ว่าแกครับ เป็นตัวอย่างครับ
เนาะ ครับเดี๋ยวผมขอเบอร์โทรป๋าไปหน่อยเพื่อจะโทรถามหน่อยว่าเป็นอะไรยังไงอยู่ไหนตอนนี้
ชีวิต ของครบ32มันเท่านะครับ
เอาป๋าเบอร์อะไรนะครับ
062 บาทพี่น้อง
062ครับ
890
890
กำลังใจ8327
8327ป่ะ ครับ เดี๋ยวผมโทรเขาครับ อ๋อนะครับพี่น้องนี่คือเบอร์โทรนะครับ 0628908327 นะครับ ติดแล้วนะครับให้ติดแล้ว
ดีพี่โต
นี่ก็มี FC จากต่างประเทศนะเขาบอกขอเบอร์โทรให้หน่อย
ฐานโต 9 กุมภาครับสวัสดี
คนเบิง
ท่านนะครับสวัสดี
จากต่างประเทศเขาบอกขอเบอร์โทรป๋าให้นะ ก็เขาน่าจะมีอะไรมาฝากกันล่ะเผื่อเขาได้กลับมาในโทรหา <laughs> อยากให้กำลังใจ
ตาม ทุกชีวิตครับปาชาลีครับ
นี่คือป๋าชาลีครับพี่น้องนักสู้ชีวิตคนหนึ่งที่ ร่างกายมีแค่ส่วนบนนะครับขอบคุณสวรรค์ ที่มอบให้ป๋ามีพรสวรรค์ในการขับรถนะครับ ปทีมงานไปเอามาใส่อยู่รอแป๊บหนึ่งนะครับ เบอร์โทรก็ตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อนะครับเบอร์โทรตามนั้นที่ผมได้ลงให้ ทุกคนได้ดูนะครับ ได้บอกไปเมื่อสักครู่นะครับใครอยากโทรให้กำลังใจป๋าก็โอ้ โทรมาได้โอนตังค์มาให้ป๋าด้วยเด้อ <laughs> แน่มอไซค์มาแล้ว ทีมงานมอไซค์มาแล้ว โน่นครับ
ไม่ใช่คนไม่มีสิทธิ์นะครับ สวัสดี เอกประดูนะครับ ติดตามต่อ
<laughs> นี่ คือพลขับกาโตะนะครับกาโต้
นี่ครับ รถตามมาครับทีมงาน
<laughs> ไปขับซาเล้งสามล้อมาให้ป๋า นี่ขอบคุณครับ นี่ติดสติ๊กเกอร์วนน้ำซิ่งด้วย
เดี๋ยว
<laughs> นี่ติดสติ๊กเกอร์วนน้ำซิ่งด้วย แจ๋วเลยครับ
ป๋ากำลังลงรถครับ
นี่ของฝากเรา
รถ ปลาแก้วลง
ขวดน้ำนะครับเอาเรียบร้อย เอาช่วยป๋าปิดหน่อย
นะครับชีวิตป๋าครับชีวิต
ลงมาแล้วป๋าลงมาแล้ว
ชีวิตนะครับ ได้ไหมครับ ได้
ได้แล้ว ปึ๊บ
โอ้
นี่เรียบร้อย ขึ้นรถล็อกแล้วครับล็อกว่ามานี่ ถึงวะน่ะ
รถป๋าครับ
ล็อกถึงวะ โอ้ถึงอยู่ถึงอยู่ <laughs> อ้าวเลิกงานแล้ววันนี้ ครับ
ป๋าก็เลิกงานครับอ๋อเป็นกำลังใจให้ป๋าครับ
ยังเหมือนเดิม
งานมาก
ยังเป็นกำลังใจเหมือนเดิมนะครับ
มาเรียนกับป๋าเด้อครับครับขอบคุณครับ
<laughs> วันนี้ ครับโอเคครับโอ้ครับป๋าครับ
ป๋าสร้างเลย
โชคดีครับเดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวหาของมาฝากใหม่เดี๋ยวแวะมาเยี่ยมน้ำอีกนะครับ
ป๋าเลยครับครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมครับ นี่คือป๋าชาลีนะครับวันนี้เราได้มาติดตาม แวะเอาของมาฝากเล็กๆน้อยๆนะครับ จากทีมงานอุบลดัมซิ่งครับจ่าเอกหนุ่มภูธร <laughs> นี่ ไปแล้วนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะครับขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งในช่องอุบลดัมซิ่งครับ ฝากพี่น้องกด Subscribe กดกระดิ่งครับกดแชร์กดไลค์คลิปให้น้ำเนี่ยฝากเป็นกำลังใจป๋าชาลีน้ำนะครับ โน่นไปแล้ว ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ชีวิตป๋า <laughs> ไปแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ